ให้เสียงภาษาไทยโดย Skizź ŢV โอ้ดูหนังสนุกสนุกกันนะเพื่อน อืมอย่าอย่าอย่าอแมนด้านายว่ากี่โมงแล้วนี่ โอ้ ปวดหลังชิบหายเลยอย่ามานะ เดี๋ยวข้อ ไอ้ไม่มีอะไรหรอก โอ้ยผัวบ้าเอ้ยอย่าอย่าอย่าอืม เอ้ยผัวบ้าไม่มีประโยชน์ เฮ้ย จี ที เอ วี อืมเกมนี้น่าสนุกดีอะโอ้โหน่าจะเป็นเกมคนดังนะเนี่ย อืม อืม จี ที เอ วี มาแล้ว จี ที เอ วี จี ที เอ วี จี ที เอ วี กูชอบเล่นกูชอบเล่น โอ้โห โอ้ยโอ้สนุก เฮ้ยเย้มันสนุกมากๆเลยเออดีซึนดีสายแป๊บหนึ่ง อืมตอนนี้กี่โมงเราก็ไม่รู้ อืม อ้าว อ้าว เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยอแมนดา โอ้ยขอโทษฉันไม่ใช่เรื่องไหนเลย โอ้ยมันกี่โมงแล้วเนี่ยเท จากเทเวอร์ นายรีบเล่นเกมอีกเดี๋ยวนี้นะโอ้ได้เลยสิเทเวอร์ยำยำยำกินข้าวดีกว่า เข้าไปเล่นเกม แถม แฟรงกินดีกว่านะ อู้ตื่นเต้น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  จี ที วี ตื่นเต้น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  จี ที วี ใส่เลยใส่เลยใส่เลย ใส่เลยใส่เลยอู้ หวานมันหวานหวานหวานน่าเบื่อ หวานหวาน ต้ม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  กูไม่รู้สึกเลยว่าเกมนี้โคตรน่าเบื่อ อืมน่าเบื่อชิบหาย หืม หืม อืมน่าเบื่อ ลองดูสักตั้งหนึ่ง อืม เย้ ยี่ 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 โอ้ยเปลี่ยนตัวใหม่ อืม อะไรวะ เบื่อชิบหายเลย เล่นตัวไหนดี เสี่ยง แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดอกสกินเดวิดด้วยนะไอ้นาย เออ